โปรแกรมทองที่กรมการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดนครราชสีมาจับมือประสานกันร่วมเป็นเจ้าภาพเชิญสื่อมวลชนในจังหวัดนครราชสีมา และส่วนกลางให้เดินทางมาดูความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง วิหารเทพวิทยาคม หรือวิหารหลวงพ่อคูณ ณ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งสร้างใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ เหลือเพียงรายละเอียดนิดหน่อยเท่านั้นก็จะเปิดให้สาธุชนได้มีโอกาสเข้ามากราบนมัสการ เรียนรู้ธรรมะรอบพระวิหารในวันที่ 3 ตุลาคม ซึ่งจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อคูณ จึงถึงฤกษ์เอาวันนั้นเป็นการจัดงานสมโภชพระวิหารเทพวิทยาคม อย่างยิ่งใหญ่ให้ได้เห็นถึงแรงศรัทธาของสาธุชน เรานัดหมายการเดินทางไว้ที่หน้าสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เมื่อเวลา 6:30 น.เตรียมความพร้อมสำหรับการท่องเที่ยว 2 วัน 1 คืน เพื่อเยือนเมืองย่าโมไปท่องเที่ยวยังแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมไทยยอดเยี่ยม ประเภทแหล่งท่องเที่ยวนันทนาการเพื่อการผจญภัยครั้งที่ 9 ประจำปี 2556 สดๆร้อนๆและพักผ่อนเขาใหญ่ปากช่อง ดื่มด่ำกับบรรยากาศแสนสดชื่นด้วยโอโซนอันดับ 7 ของโลกที่เขาใหญ่ และไปกราบพระพุทธรูปขาวปิดท้ายรายการทริปครั้งนี้ ตามข้อมูลที่ได้รับนั้น วิหารเทพวิทยาคม เป็นสิ่งปลูกสร้างเหมือนกับโดมที่เป็นสถาปัตยกรรม วิศวกรรม จิตรกรรม ประติมากรรมและศิลปะเซรามิกโมเสก มีความสูงเท่าตึก 4 ชั้น สร้างอยู่กลางบึงขนาดใหญ่ประมาณ 30 ไร่ ของวัดบ้านไร่ ปริมณฑลของพระวิหารมีความกว้าง 60 เมตร ยาว 60 เมตร เป็นอาคารลักษณะทรงกลม ในแต่ละชั้นตั้งแต่ชั้นแรก มีการแสดงรูปภาพพุทธประวัติด้วยจิตรกรรมฝาผนังที่ยิ่งใหญ่อลังการ ดูสวยงาม ส่วนทางขึ้นชั้นสองก็เป็นทางลาดชันไม่มีขั้นบันได เหมาะสำหรับผู้พิการนั่งวีลแชร์ สามารถเข้าชมได้สบาย มีลิฟต์สำหรับผู้สูงอายุและคนพิการ ทางเดินก็จะมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนัง บอกเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า และยังมีการบอกเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาพุทธทั้งมหายานและหินยาน รวมถึงเรื่องราวทุกศาสนา ให้ได้เรียนรู้ด้วยภาพเขียน นอกจากนี้ยังมีภาพปริศนาธรรมให้ได้คิดอีก ทันสมัยที่สุดก็คือ มีจุดที่สามารถใช้บัตรเครดิตทำบุญได้ยิ่งทำให้น่าทึ่งกับเทคนิค ชั้นที่ 4 เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเจ้าปางลีลากับหลวงพ่อคูณ เป็นชั้นสูงสุดที่จะได้เห็นทิวทัศน์และบรรยากาศรอบบริเวณวัดบ้านไร่ เป็นภาพที่ประทับใจมากที่มองลงมาแล้วเกิดศรัทธา ที่ได้มากราบไหว้หลวงพ่อคูณ ชั้นล่างก็ยังมีลานปริศนาธรรมให้ได้ศึกษา ส่วนรอบตัวพระวิหารเทพวิทยาคม มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ประติมากรรมโมเสก เซรามิก โดยรอบเสาแต่ละต้นก็จะเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าเมื่อ 500 ชาติกว่า จะได้เป็นพระพุทธเจ้า เป็นการเรียนรู้พระไตรปิฎกไปในตัว หลังจากเก็บรายละเอียดของวิหารเทพวิทยาคมเสร็จแล้ว พวกเราก็ออกเดินทางไปทานอาหารกลางวัน แล้วก็ฟังบรรยายเกี่ยวกับพลังงานทางเลือกกังหันลม ที่เป็นนวัตกรรมหน้าใหม่ของวงการพลังงาน ที่สามารถนำไฟฟ้าสะอาดจากธรรมชาติด้วยกังหันลม ซึ่งดำเนินการสร้างจนเสร็จสิ้น และสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานชนิดนี้ได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ด้วยกังหันลมที่มีความสูง 100 เมตร และใบพัดกว้างใบละ 50 เมตร ต้นเสากว้าง 4 เมตร สูงเรียวขึ้นไปทำให้รับลมได้ในยามหน้าหนาวได้ดีกว่าฤดูอื่นๆ กังหันลมเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นของเดนมาร์กที่สั่งเข้ามาในประเทศไทยด้วยทุนสูงมหาศาล ในโครงการนี้มีการตั้งเสากังหันลมไปแล้วถึง 90 ต้น แบ่งเป็นโซนเป็น 2 ขั้นตอน ขั้นตอนละ 45 ต้น มีกำลังผลิตยังไม่มากสักเท่าไหร่ แต่ก็สามารถเลี้ยงจังหวัดขนาดกลางได้ทั้งจังหวัด การดำเนินการโดยบริษัท วินเอ็นเนอร์ยี่โฮลดิ้ง สำนักงานอยู่ที่กรุงเทพ แต่สถานที่ตั้งอยู่ในตำบลห้วยบง อำเภอด่านขุนทด จะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่อีกแห่งหนึ่ง ที่จะเห็นเสากังหันลมโดดเด่นมาแต่ไกล หากใครจะเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้ในสถานที่ตั้ง ไม่ได้มีเขตหวงห้าม เพราะเป็นพลังงานทางเลือกที่สะอาดบริสุทธิ์
ครับ
บอกชื่อ
อ๋อสวัสดีครับผมทนายสิรินุพงศ์ครับผมเป็นผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจสัมพันธ์ของบริษัทวินยี่โฮลดิ้งครับ ครับ
ก็เกี่ยวกับไฟฟ้านี่ เทคโนโลยีนะ
ก็เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเป็นโครงการนะครับก็โครงการที่เรายืนอยู่นะครับเป็นโครงการ First โคราชกับ KR2 นะครับ ก็2โครงการเนี่ย แบ่งเป็นต้นกังหันลมนะครับโครงการละ45ต้นนะครับปริมาณการผลิตกระแสไฟฟ้าของแต่ละต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.3 เมกะวัตต์นะครับต่อต้นดังนั้นถ้ารวมกันเป็น2โปรเจกต์นะครับจะมีทั้งหมด90ต้นกำลังการผลิตสูงสุดเนี่ยอยู่ที่207เมกะวัตต์ นะ ก็ถ้าให้พูดกันก็คือตัวถ้าสมมติว่าผลิตได้เต็ม ประสิทธิภาพเนี่ยก็สามารถที่จะเลี้ยงดูจังหวัดเล็กๆได้เลยนะครับ1จังหวัดนะครับเป็นช่วงที่แบบไม่ใช้ไฟมากเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ครับ
แล้วอยากจะเชิญชวน
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ถ้ามีท่านใดสนใจนะครับอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงโครงการนะครับก็สามารถเชิญได้นะครับโครงการตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยบงนะครับอำเภอ ด่านขุนทดนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ครับ
เราออกเดินทางที่อำเภอปากช่อง เพื่อจะไปทัศนศึกษาสินค้าทางการท่องเที่ยวแห่งใหม่ ตลาดน้ำเขาใหญ่ ซึ่งอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติบนภูเขาและกำลังเร่งดำเนินการ เพื่อให้เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะเปิดในวันที่ 5 ธันวาคม 2556 ต้อนรับวันพ่อแห่งชาติ ตลาดน้ำเขาใหญ่นี้เป็นเจ้าของเดียวกับตลาดน้ำอโยธยาที่จังหวัดอยุธยา และตลาดน้ำสามพันวาที่หัวหิน เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องตลาดน้ำมาก จึงไม่แปลกใจที่มาสร้างตลาดน้ำกลางหุบเขาที่มีน้ำไหลลงมารวมกันกลายเป็นบึงขนาดใหญ่ เพื่อสร้างให้เป็นตลาดน้ำกับบรรยากาศอบอวลไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามตื่นตาตื่นใจ
Where do butterflies go when it rains? Who goes around and tucks in the trains? What makes a teddy bear like to sleep? Why do we all make promises we can't keep? Where do puppy dogs go when they're sad? And what the elephants say when they're mad? Who do you tell if you don't have a friend? Why do we open our mouth? I stick a foot in. These are the things that bother me. Not a lot of things across some sea. I don't even have a master plan. I guess that I am just a simple man.
เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเราออกเดินทางไปทัศนศึกษาดูงานกันที่เขาใหญ่อาร์ตมิวเซียม พื้นที่แห่งความสุขในกลางเขาใหญ่ บรรยากาศอบอวลไปด้วยศิลปะหลากหลาย เป็นสวนประติมากรรมชั้นยอด หอศิลป์ที่รวบรวมเอางานศิลปะมาไว้ที่นี่ และมีห้องพักให้พักผ่อนด้วยราคาระดับเศรษฐี ที่ชอบเสพงานศิลปะเท่านั้น เป็นแหล่งท่องเที่ยวในด้านศิลปะที่น่าสนใจกับประติมากรรม ภาพวาดที่สวยงามและน่าทึ่ง ในอีกหลายมิติที่สามารถเข้าชมได้โดยไม่มีการเก็บค่าผ่านประตูแต่อย่างใด
เมื่อเร็วๆนี้กรมกิจการพลเรือนทหารเรือจัดเลี้ยงสังสรรค์สื่อมวลชนที่ราชนาวีสโมสร เพื่อขอบคุณสื่อมวลชนและผู้ให้การสนับสนุนทุกแขนงที่ช่วยประชาสัมพันธ์งานของกองทัพเรือด้วยดีมาโดยตลอดนำโดยพลเรือตรีประพฤติพรอักษรมัตเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือให้การต้อนรับภายในงานมีสื่อมวลชนร่วมงานอย่างคับคั่งในบรรยากาศของงานที่เป็นกันเองทั้งนี้เพื่อยืนยันที่จะให้การสนับสนุนกับกรมกิจการพลเรือนทหารเรือตลอดไป
เรียนให้ทราบนะครับว่าในส่วนของกองทัพเรือเองนะครับเรามีศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือ ในการที่จะให้ ความช่วยเหลือนะครับในการแจ้งเบาะแสเข้ามานะครับไม่ว่าจะการแจ้งเบาะแสในเรื่องของการช่วยเหลือเช่น เรืออับปางนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวติดเกาะนะครับทางศูนย์บริการกองทัพเรือนะครับซึ่งมีท่านผู้บัญชาการทหารเรือเป็นผบ.นะครับก็จะมีการสั่งการลงไปนะครับให้ทัพเรือภาคเนี่ยจัดเรือจัดเครื่องบินและกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือนะครับอย่างนั้นอย่าลืมนะครับหากมีสิ่งใดนะครับขอให้ท่านเข้าไปพบนายทหารเรือหรือทหารเรือณพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับหรือโยงเข้ามาหานะครับหรือใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับหมายเลข 024754521 มาที่ศูนย์กลางก็ได้ครับจะได้ประสานเข้าไปทางทัพเรือภาคต่างๆได้นะครับนอกจากนั้นงานต่างๆก็ยังมีมากมายนะครับที่กองเรือ จะลงไปร่วมกับประชาชนหรือในพื้นที่ต่างๆนะครับอาทิเช่นโครงการที่กองเรือโดยเฉพาะกรมกิจการเรือทหารเรือดูแลอยู่เช่นกองเรือรวมใจไทยเป็นหนึ่งนะครับเราก็ได้นำน้องๆจากทางใต้ทั้งหมดในจังหวัดพื้นที่ในจังหวัดนราธิวาสเดินทางมาร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับเราได้รับความร่วมมือจากองค์กรภาครัฐเอกชนเช่นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสนับสนุนนะครับ ทางบริษัท CP ได้ให้น้องๆไปดูโรงงานหรือรายการต่างๆน้องๆก็เข้าไปเยี่ยมเนี่ยครับอย่างนี้นะครับก็เลยขออนุญาตขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับว่าโครงการดีๆเช่นนี้นะครับของกองทัพเรืออยากจะฝากทุกท่านได้ให้การสนับสนุนด้วยครับ
สำหรับกิจกรรมทางด้านการท่องเที่ยว กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ ก็ยังให้ความสำคัญ และมองเห็นถึงศักยภาพที่กองทัพเรือมีมากพอ ทั้งนี้จะพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยวให้สามารถรองรับผู้มาเยือนอย่างประทับใจ
การท่องเที่ยวทางน้ำนะครับของเราตรงนี้เนี่ยในส่วนของกองทัพเรือนะครับเราก็มีพื้นที่ซึ่งอยู่ตามเกาะแก่งต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับหรือไม่ก็พื้นที่ จังหวัดภูเก็ตพังงาหรือไม่ก็สงขลาแล้วก็จะมี พื้นที่ต่างๆที่อยู่ติดน้ำเยอะแยะมากมายครับเราก็มี แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของกองทัพเรือเราก็อย่างที่คนทุกท่านรู้จักกันดีก็มีเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักที่อยู่ในพื้นที่สัตหีบที่ทุกท่านรู้จักกันมา แล้วก็มี ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือนะครับซึ่งเราก็ตอนนี้เราได้จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลเต่าทะเลแห่งแรกของเอเชียนะครับหรือก็ไม่แห่งที่2ของโลกและในส่วนของพื้นที่อื่นๆ อย่างเช่น พังงาแล้วก็มีฐานทัพเรือพังงาอยู่ ฐานเรือพังงาแล้วก็มีในเรื่องของ บ่อเต่าศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล ซึ่งอยู่ในส่วนของ อันดามันนะครับแล้วก็ในส่วนของ ฐานทัพเรือสงขลานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ แหลมสนอ่อน แล้วก็มีหาดสิมิลานะครับซึ่งมีความสวยงามธรรมชาติสวยงามบริเวณตรงนั้นอยู่ครับ
เมืองไทยมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย การท่องเที่ยวทางน้ำก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ที่จะทำให้ผู้ที่ได้ไปสัมผัสได้รับความสุข ความรู้ และประสบการณ์พิเศษอีกมากมายอย่างแน่นอน
เรากลับมาอีกครั้งเพื่อเข้าชม Life Park ที่ The Greenery Resort อีกครั้ง เพื่อสัมผัสเครื่องเล่นระดับ Extreme ที่มีเพียง2แห่งในประเทศไทย กับบรรยากาศที่เป็นแหล่งทดสอบความกล้าและท้าทายของคนชอบเสียว ได้มีโอกาสสัมผัสกับ X-Max เครื่องเล่นที่มีความสูงระดับเสียวสุดยอด บรรจุคนนั่งเพียง3คนเท่านั้น กับแรงเหวี่ยงเพียงครั้งเดียวกระโดดฟิวสูงกว่า 40 เมตร GX Swing เครื่องเล่นชนิดนี้ก็เสียวสุดๆไม่แพ้กัน เพียงแต่ว่านั่งได้แค่ 5 คนเท่านั้น หนักต้องไม่เกิน 70 กิโลกรัม เมื่อพร้อมก็จะถูกดึงขึ้นไปจนสุดของความสูงที่เสากำหนดเอาไว้ เมื่อให้ผู้ที่นั่งอยู่ตรงกลางเป็นผู้ทำหน้าที่ปลดล็อก เครื่องเล่นตัวนี้ก็จะดิ่งลงมาอย่างรวดเร็ว และจะต้องรอให้แรงเหวี่ยงลดลงเอง ใช้เวลาเล่นแต่ละครั้งเกือบ 20 นาที อีกหนึ่งเครื่องเล่นคือ ที่กระโดดหอ มีความสูงพอสมควร หลายคนเล่นแล้วติดใจต้องขอเล่นอีกรอบ เครื่องเล่นที่นี่ยังมีอีกมากมายและกำลังขยายงานออกไปอีกหลายอย่างเลย
โอ้ไวด้วยอีกรอบนี่ ไว้ที่บันทึกภาพได้ ภาพจะไม่สวยหรอก เขาบอกภาพไม่สวย
ครับก็จังหวัดนครราชสีมาต้องขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยและชาวต่างประเทศมาเที่ยวชมจังหวัดนครราชสีมาครับในช่วงเดือนปลายเดือนตุลาคมเป็นต้นไปก็หมดฝนแล้วนะครับ จะเริ่มเข้าฤดูหนาวซึ่งอากาศที่โคราชโดยเฉพาะในโซนปากช่องเขาใหญ่วังน้ำเขียวเนี่ยเป็นที่ได้รับการขนานนามว่ามีโอโซนเป็นอันดับ 7 ของโลกนะฮะก็เหมาะแก่การมาท่องเที่ยวท่านสัมผัสทั้งอากาศที่สดชื่นบรรยากาศที่หนาวเย็นคล้ายๆกับอยู่ในยุโรปนะครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวซึ่งมีผู้ประกอบการได้มา รังสรรค์ขึ้นมาที่มีความงดงามไม่ว่าจะเป็นที่ปาริโอเขาใหญ่หรือไร่องุ่นต่างๆนะครับก็เหมาะแก่การเที่ยวชมซื้อของฝากของขวัญไปฝากคนทางบ้านนะครับไปในโซนของวังน้ำเขียวนั้นก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติสวนเกษตรต่างๆมีผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นพืชผักปลอดสารพิษนะครับ องุ่นจากวังน้ำเขียว นะครับก็พร้อมที่จะ ให้ท่านได้มาจับจ่ายใช้สอยเพื่อสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับการท่องเที่ยวในแหล่งอื่นๆที่น่าสนใจนอกเหนือจากโซนปากช่องวังน้ำเขียวเขาใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นที่พิมายซึ่งมีปราสาทหินพิมายปีนี้จะมีอายุครบ 1,000 ปีนะครับจะมีงานเทศกาลเที่ยวพิมายในช่วงสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤศจิกายนนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะปีนี้ทางกรมท่องเที่ยวก็ให้การสนับสนุนจัดถนนสายวัฒนธรรมย้อนยุคประวัติศาสตร์อารยธรรมขอมที่ยิ่งใหญ่นะครับมีการแข่งเรือ นะครับ แล้วก็งานแสดงแสงสีเสียงที่ปราสาทหินพิมายที่อลังการมากนะครับมาที่อำเภอด่านขุนทดนั้นท่านก็แวะมากราบขอพรจากหลวงพ่อคูณวิหารเทพวิทยาคมซึ่ง มีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทนะครับกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ในช่วงเดือนหน้านี้นะครับก็มาเที่ยวชมมาดูประวัติของหลวงพ่อคูณมาดูความยิ่งใหญ่อลังการของศรัทธาผู้คนที่มีต่อ พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาที่น่าสนใจและอยากเชิญชวนให้ท่านมาเยี่ยมชม
ก่อนที่จะอำลาเดินทางกลับกรุงเทพ เรามาแวะตลาดผลไม้ของฝากจากเมืองปากช่อง เลือกซื้อน้อยหน่าพันธุ์เพชรปากช่อง ลูกโตน้ำหนักกิโลกว่า เมล็ดน้อย เนื้อหนาหวานฉ่ำ และของฝากอีกหลากหลายให้เลือกซื้อ ก่อนที่จะเดินทางไปนมัสการพระพุทธสกลสีมามงคล พระพุทธรูปสีขาวปางประทานพรองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานพระปรมาภิไธยทั้งสองพระองค์ไว้ เพราะพลเอกพงษ์บุญญกันเป็นผู้สร้างถวายโดยเสด็จพระราชกุศล ด้วยเป็นดำริของท่านพ่อรี หรือพระสุทธิธรรมรังสีคัมภีร์เมอาจารย์ที่จะสร้าง แต่ท่านมรณภาพก่อนเลยสร้างไว้ที่เขาสีเสียดอ้าแห่งนี้ เป็นการจบทริปการเดินทางมาท่องเที่ยวในโคราช เมืองย่าโมที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายให้ได้สัมผัสกันอย่างเต็มอิ่ม
ครับผม รายการต๊อกแก๊กไอ้ก๊อกแก๊กทัวร์นะครับที่ผ่านมานะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะฮะว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีนโยบายมาอีกว่าเออเราน่าจะไปทางอีสานนะครับ ทางอีสานก็ได้ประมวลแล้วก็คิดว่าน่าจะมาแถว ทางไม่โคราชก็ทางชัยภูมิ สรุปแล้วเลยก็ว่าไปทางชัยภูมิดีกว่า เพราะว่าทางโคราชก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะชัยภูมิ แต่ว่าทางชัยภูมิเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันนะฮะก็จะมีทั้งสี่อุทยานและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ก็ อยากจะมาช่วยโปรโมทนะฮะให้จังหวัดชัยภูมิเนี่ย ให้เป็นที่รู้จักของบุคคลหรือนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ก็ รายการนี้ก็เหมือน ท่านรัฐมนตรีเนี่ยเป็นแขกไปเยือนนะครับ ก็จะไปก๊อกก๊อกเคาะประตูนะครับ ส่วนทางจังหวัดหรือผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิก็จะมาแกรกเปิดประตูต้อนรับนะฮะท่านรัฐมนตรีนะครับ ตัวนี้ ก็เมื่อไปแล้วเนี่ย ก็วันแรกนะครับวันที่ 12 นะฮะคืองานนี้มี 12 กับ 13 นะครับวันที่ 12 เนี่ยก็เมื่อแต่ก่อนหน้านั้นเราจะมาที่โคราชก่อน คือจะแวะที่บ้านไร่นะครับ วิหารนะครับวิหารเทพวิทยาคมของหลวงพ่อคูณนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังจะเปิดตัวนะครับ ก็แวะที่นี่เสร็จก็ไปที่ชัยภูมิประมาณสักบ่าย 3 โมงนะครับ ก็จะไปก๊อกแก๊กกับท่าน ผู้ว่า ราชการจังหวัดชัยภูมิ ก็จะมีการสักการะเจ้าพ่อพญาแลนะครับ เมื่อตอนเย็น หลังจากนั้นตอนเย็นก็จะมี ก็ตีคีไฟนะครับ ตัวนี้ เป็นหนึ่งเดียวเหมือนกันในประเทศไทย ถือว่าเป็นอันซีนนะครับ ตัวนี้ก็ ตีคีไฟนี่จริงๆแล้วจะมีตอนออกพรรษานะครับ ตอนนี้เราก็นำมาสาธิตให้ดูนะครับขณะเดียวกันก็จะมีการทานอาหารแบบโต๊ะชัยภูมิ แล้วก็จะมีชมสินค้าโอท็อปนะฮะแล้วก็จะพักผ่อนตามอัธยาศัย ส่วนวันที่ 13 ตอนเช้าเนี่ยก็จะไป บ้านเข้าก็จะไป ชมนะฮะการ ผลิต หรือการสาธิตผ้าไหมหรือไปเลือกซื้อด้วยนะฮะ หลังจากนั้นไปทานข้าวที่น้ำตกตาดโตน อุทยานตาดโตน ซึ่งตอนนี้อุทยานนี้เพิ่งได้รับรางวัล อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ประจำปี 2556 นี้นะครับ จะไปนั่งทานอาหาร บริเวณน้ำตก ซึ่งเขาจัดที่ซึ่งตัวนี้เป็นที่สำหรับทานอาหารอยู่แล้วนะฮะก็ จะไปรับประทานอาหารฟังเสียงน้ำ นะฮะไหล ซึ่งตอนนี้ก็น้ำหลากสวยนะครับ หลังจากนั้นก็จะไปที่ เรียกว่าอุทยานภูแลนคา ซึ่งจะเป็น มอหินขาวนะครับ ตรงนั้นก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเป็น เสาหินทรายโดดเด่น 5 ต้นสูง ซึ่งเราก็เรียก กันว่าเป็นสโตนเฮนจ์เมืองไทยนะครับ และหลังจากนั้นก็จะไปต่อที่ตอนเย็นๆก็จะไปที่ บ้านหนองบัวแดงนะครับอำเภอหนองบัวแดงที่นี่จะมีไฮไลท์คือจะมี งานกระทูบ นะครับ งานกระทูบนี้ถือว่าเป็น วัฒนธรรมนะประเพณีอย่างหนึ่งของชาวหนองบัวแดงนะครับเป็น เรียกว่า เป็นงานบุญในวันออกพรรษานะตัวนี้ก็จะ หลังจากคือเขาจะกระทูบเนี่ยไปเข้าวัดกระทูบนี่สูงใหญ่มากนะฮะคราวนี้กระทูบมันมี2อย่างอันนี้ก็ที่เราจะไปชมเนี่ยก็ เป็นกระทูบประกวดนะฮะก็ตัวนี้จะเป็น ตกแต่งสีสันสวยงามนะครับในวันที่12วันที่13คือวันที่13ครับผม ตัวนี้ก็จะจัดที่อำเภอนะครับที่หนองบัวแดงเลยนะฮะก็จะมีกิจกรรมเยอะมากเป็นพิธีเปิดที่จะให้ทั้ง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรัฐมนตรีแล้วก็ ท่านรองประธานรัฐสภานะฮะจะ งานนี้ก็ท่านก็จะไปจุด งานเปิดกระทูบนะฮะตัวนี้ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการ ลำนะครับ แล้วก็ถวาย กระทูบนะฮะ